สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านบ่อผุด ชั้นเรียนอนุบาลหนึ่ง อนุบาลครูปลาค่ะ คุณครูประจำชั้นก็คือคุณครู Supranee มาทา ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเสียงรอบตัว ก่อนที่จะไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เสียงรอบตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสาระที่ควรเรียนรู้ในหน่วยนี้กันก่อนค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องเสียงรอบตัว วันที่หนึ่ง ความหมายของเสียง วันที่สอง อวัยวะที่รับเสียง วันที่สาม เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ วันที่สี่ เสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น วันที่ห้า การป้องกันอันตรายจากเสียง เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ความหมายของเสียง เสียงหมายถึง สิ่งที่ได้ยินด้วยหูหรือถ้อยคำที่เปล่งออก ด้านเทคนิค เสียงเป็นคลื่นกลที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ เช่น เมื่อวัตถุสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดการอัดตัว อวัยวะที่ใช้ในการรับเสียง เด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะ หูนั่นเอง อวัยวะที่ใช้ในการรับเสียงก็คือหูของเรานั่นเองค่ะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงของธรรมชาติ คือเสียงที่มาจากระบบนิเวศตามธรรมชาติ ที่มนุษย์ไม่เข้าไปแทรกแซง ตัวอย่างอย่างเช่น เรามีเสียงนกร้อง เสียงฝน เสียงของเส้นทางในป่า ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ก็อย่างเช่น เสียงลม เสียงฝนตก หรือว่าเสียงน้ำตกนั่นเองนะคะ มีเสียงฟ้าร้อง เสียงคลื่นทะเล แล้วก็เสียงนกร้องด้วยค่ะ เสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นหมายถึง เสียงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ด้วยวิธีในลักษณะต่างๆ จากกิจกรรมที่หลากหลาย อย่างเช่น การกระทบกันของอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ แล้วทำให้เกิดเสียง การเล่นดนตรี เสียงรถยนต์ ตัวอย่างเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงปรบมือ เสียงหัวเราะ เสียงร้องเพลง เสียงระฆัง เสียงตีกลอง เสียงดีดกีตาร์ การป้องกันอันตรายจากเสียงดัง เด็กๆมีวิธีป้องกันอันตรายจากเสียงดังยังไงบ้างคะ การป้องกันอันตรายจากเสียงดัง เราต้องหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีเสียงดังมากๆ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีความเสียงดังเกิน แปดสิบ เดซิเบลนะคะ เพราะเกินกว่าค่ามาตรฐานที่กำหนด ถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ที่เสียงดังมากๆ จะส่งผลให้อันตรายต่อหูของเราค่ะ เมื่อหูของเราได้รับการกระทบกระเทือนหรือมีอันตรายเกิดขึ้น เราก็ต้องไปพบคุณหมอนะคะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้เสียงรอบตัว ก่อนจะจบคลิปกันวันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทายภาพกันนะคะ ภาพใดที่เกิดจากเสียงธรรมชาติ ระหว่างเด็กตีกลองกับเสียงฟ้าร้อง ติ๊กตัก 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 เสียงฟ้าร้องนั่นเองค่ะ ภาพใดที่เกิดจากเสียงธรรมชาติ ระหว่างภาพคนดีดกีตาร์หรือเสียงนกร้อง ติ๊กตัก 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 ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เสียงนกร้องนั่นเองเป็นเสียงที่มาจากธรรมชาติ ภาพต่อไป ภาพใดที่เกิดจากเสียงธรรมชาติระหว่างรูปภาพเด็กปรบมือกับเสียงคลื่นทะเล ติ๊กตัก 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 เฉลย เสียงคลื่นทะเลเป็นเสียงที่มาจากธรรมชาติ รูปภาพต่อไปนี้ ภาพใดที่เกิดจากเสียงธรรมชาติระหว่าง เสียงคนร้องเพลงและเสียงน้ำตก ติ๊กตัก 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 ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เสียงน้ำตกนั่นเองเป็นเสียงที่มาจากธรรมชาติค่ะ ก่อนจบคลิปวันนี้เด็กๆมาดูใบงานกันก่อนนะคะ ใบงานที่หนึ่ง ให้นักเรียนระบายสีภาพสิ่งที่เหมือนกันกับภาพด้านหน้า ใบงานที่สอง ให้นักเรียนระบายสีสิ่งที่ทำให้เกิดเสียง ใบงานที่สาม ให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประพร้อมระบายสีภาพให้สวยงาม ใบงานที่สี่ ให้นักเรียนกากบาททับรูปภาพเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น พร้อมกับระบายสีภาพให้สวยงาม ใบงานที่ห้า ใบงานสุดท้าย ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับเสียงร้องให้ถูกต้อง แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ